สวัสดีค่ะครูเดน่าหรือ ครูดาวเรืองมาแล้วค่ะครูดาวนะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ ชีวิตดีๆเราสร้างได้นะคะ เมื่อก่อนครู ก็ยังไม่เข้าใจ ไม่เก็ตนะคะตอนนี้เก็ตเข้าใจ ตื่นรู้มาแบ่งปันค่ะนะคะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราเกิดมาเท่าเทียมกันนะคะเราไม่ต้องไป น้อยอกน้อยใจกลัวลังเลสงสัยนะคะเพราะเป็นพลังงานต่ำนะคะ วันนี้เข้าใจเข้าถึงวิธี ทำสมาธิชีวิตมีความสุขชีวิตดีดีเราสร้างได้ จริงไหมคะจริงค่ะครูกล้าการันตีเพราะครูเป็นคนคนนั้นนะคะที่ตามหาความสำเร็จนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะจนเติบโต ถึงตอนนี้นะคะวันนี้เกต เข้าใจนะคะวิธีทำอย่างไรให้ชีวิตเรา สำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะ กฎแรงดึงดูดทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ วันนี้ เราสามารถที่จะสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆด้วย วิธีคิด บวก ขาทะยานฟ้านะคะทำสมาธิค่ะครูเคยทำมาสามปีนะคะ ผลลัพธ์นะคะไม่ชัดเจนแต่ปีนี้ชัดเจนนะคะทำห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะคะเรามาเป็นแสงสว่างซึ่งกันและกันนะคะเดินไปด้วยกันจูงมือกันนะคะเป็นแสงสว่างอีกหนึ่งดวงนะคะ เราต้องมีความเชื่อ ว่าเราสามารถรวยได้นะคะเชื่อ ขอ นะคะ ทรงความปรารถนาต้องการนะคะ รอรับว่าเราสำเร็จแล้วนะคะมองเห็นภาพความสำเร็จและมีความสุขทำงานไปด้วยมีความสุขระหว่างทาง นะคะ เราไม่ต้องกังวลใจลังเลสงสัยนะคะ จักรวาลทำงานให้นะคะ เราสบายๆค่ะนะคะไม่ต้อง คิด ทุกข์นะคะเพิ่มความสุขให้กับชีวิตทุกวันทุกวันเพราะความสุขเป็นกุญแจดอกสำคัญนะคะคือประตูบานแรกเนี่ยกุญแจดอกแรกเนี่ย เปิดแล้วนะคะ ทำให้เราพบกับ นะคะปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะเงินเข้ามาง่ายๆเงินเข้ามาง่ายๆหาได้บ่อยๆ เงินมหาศาล เข้ามาหาฉันนะคะวันนี้นะคะครูได้ เรียนรู้และเข้าใจลงมือทำนะคะในสำเร็จง่ายๆสบายๆนะคะ เรามีความฝันมีเป้าหมายความสำเร็จไม่เท่ากันนะคะเราไม่ ไปเปรียบเทียบกับใครครูก็ไม่เปรียบเทียบกับใครนะคะ เอาไปลงมือทำเลยนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ เลิกนึกถึงอดีตนะคะ อยู่กับปัจจุบันมีความสุข เบิกบาน อารมณ์ดี โฟกัสด้านดีนะคะ ด้านบวก จินตนาการ สำคัญกว่าความรู้นะคะ ไอน์สไตน์บอกนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ คนสำเร็จระดับโลกนะคะ เขาก็มาแบ่งปัน นะคะ เราได้เรียนรู้เราต้องพัฒนาตัวเองด้วย นะคะ เราจะพบแสงสว่างนำทางชีวิต นะคะ วันนี้ ออกมาแบ่งปัน เรารู้อะไรเราก็ออกมาแบ่งปันเลยนะคะ วันนี้ เรามา ใช้กฎแรงดึงดูด ในด้านบวก นะคะ สำเร็จง่ายๆสบายๆ ด้วยฝึกสมาธิ มีความสุข มีความโชคดีเข้ามา ง่ายๆสบายๆทุกวันทุกเวลาทุกนาทีเรามาเรียนรู้ที่เข้าใจเข้าถึงวิธีการ ชีวิตดีๆเราสร้างได้ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนด้วยรัก